ตารางผันคำกริยากลุ่มที่1 EP ที่8 สุมิมาสอยู่ อาศัย ผันในรูปมัตสึ สุมิมัส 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 ผันในรูปเท ซุนเดะ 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 ผันในรูปพจนานุกรม ซุโม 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 ผันในรูปไหน สุมาไน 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 ผันในรูปทะ ซุนดะ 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 สุวาริมาต นั่ง นั่งลง ผันในรูปมัตสึ สุวาริมาต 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 ผันในรูปเท สุวัตเต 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 ผันในรูปพจนานุกรม สุวาโร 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 ผันในรูปไหน สุวาราไน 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 ผันในรูปทะ สุวัตตะ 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 ดัชชิมาต เอาออก ยื่น ส่อง ผันในรูปมัตสึ ดัชชิมาต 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 ผันในรูปเท ดัชเต ดัชชิเต ดัชชิเต ผันในรูปพจนานุกรม ดัชสึ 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 ผันในรูปไหน ดัสไน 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 ผันในรูปทะ ดัชตะ ดัชชิตะ ดัชตะ ทัชจิมาต ยืน ยืนขึ้น ผันในรูปมัตสึ ทัชจิมาต ทะจิมาต ทัชจิมาต ผันในรูปเท ทัตเต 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 ผันในรูปพจนานุกรม ทะสึ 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 ผันในรูปไหน ทะตะไน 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 ผันในรูปทะ ทัตตะ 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 使います ใช้ ผันในรูปมัสสึ使います使います使いますผันในรูปเท使って使って使ってผันในรูปพจนานุกรม使う使う使うผันในรูปไหน使わない使わない使わないผันในรูปทะ使った使った使った。